คนสวยขาเขาสร้างเรื่องก็ต้องหยิบมาแต่งตามกับพี่สาวhan so hee
คนใต้ตาช้ำแบบตองคือชอบมาก ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ
ต้องใช้ Setting Spray ของ PRAMY ตัวนี้ก่อนนะคะ
ตามด้วยรองพื้นเนื้อครีมของ Covermark รุ่น Flawless Fit ตัวนี้คือตองชอบมากปกปิดดีให้งานผิวสวยเวอร์
กลบรอยสิวได้ค่อนข้างดีแล้วก็ผิวสวยด้วยนะ เซตผิวต่อด้วย Refining Pressed Powder ของ Clé de Peau Beauté ตัวนี้เบอร์ผิวสวยมาก มาเพิ่มความเงาและมิติให้หน้ากันเบาๆนะคะ ก็คือเก็บกรอบหน้าด้านข้างเนาะเพราะหน้าบานมาก เก็บหน้าผากนิดนึงเพราะว่ากิมมิคหลักก็คืองานตาที่ใช้ 2 โทนสีในการแต่งตานั่นเองค่ะ แตะสีน้ำตาลอมส้มนะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาบนนะ ลงโค้งตามเบ้าตาเลย แตะสีเพิ่มเน้นบริเวณหัวตานะคะ ให้มันดูช้ำๆนิดนึง ใช้สีน้ำตาลอ่อนในการ blend สีนะคะ สีน้ำตาลอมส้มก็จะลงบริเวณหางตาล่างด้วยนะคะ เน้นใต้ dolly เลย ต่อด้วยฟาดโทนสีชมพูกันได้เลยค่ะ บริเวณหัวตาล่าง ตองลงตามร่องใต้ตาตองเลยนะคะใช้เป็น palette Endless Night ของ NARS ตัวนี้ แตะสีชมพูเข้มเพิ่มนะคะ ลงบริเวณใกล้ๆหัวตาเนาะ ความก่ำก็คือจะไปอยู่บริเวณหัวตาหมดเลย งานคิ้วก็จะดูเป็นธรรมชาตินะคะ ตองก็คือจะเก็บขนคิ้วแล้วก็เขียนคิ้วให้มันดูเป็นธรรมชาตินั่นเอง แล้วก็มาฟาดด้วย Eyeliner สีดำกันได้เลยนะคะ ก็คือถม inner eye กับ waterline ให้มันฉ่ำๆดำๆไปเลย ต่อด้วย Eyeliner สีน้ำตาลนะคะ จะมาเน้นบริเวณหางตานะทำให้ดูเหมือนหางตาของเราเนี่ยมันลึกขึ้น ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ ลงทับบริเวณเส้นหางตาที่เราลงเอาไว้รวมไปถึงว่าเส้น liner ด้านบนด้วย แล้วก็ลงทับตามเส้น liner ที่เขียนไว้เลย แต่อายแชโดว์สี metallic นะคะ สีออกโทนอ่อนผสมสี copper นิดๆลงบริเวณกลางๆเปลือกตา ต่อด้วย metallic โทนเย็นนะคะ ก็คือจะใช้ไฮไลท์บริเวณเหนือหัวตาเนอะเหนือเบ้าตาตามใช้ liner สีดำนะคะ เก็บรายละเอียดให้เส้นมันคมชัดมากขึ้นนะคะถมให้มันดำสนิทแล้วก็ wing หางตามที่เขียนไว้ออกไปนิดนึง ปัด Mascara ให้เห็นเป็นเส้นเลยนะ ทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างรวมถึงปัดขนคิ้วด้วย งาน blush เขาจะเห็นน้อยมากแต่ตองหยิบสีนี้ของ NARS มาใช้นะคะ สี Behave จะเป็นชมพูนัวๆกำลังดีนะคะ ไม่หวือหวาเกิน เพิ่มความพุ่งของดั้งด้วยตัว blush ตัวนี้ก็คือปัดบริเวณใต้ปลายจมูกเลย งานลิปวันนี้ก็คือฟาดด้วย NARS อย่างเดียวเลยนะคะ เริ่มด้วยสี Be My Girl ก่อน ลงด้านในแล้วก็เกลี่ยออกมานะคะ ให้มันเป็นสี ombre ประมาณนี้สวยๆ ต่อด้วยรุ่นนี้สี Dolce Vita นะคะ ลงบริเวณขอบปากอย่างเดียวเพื่อให้ขอบปากมันดูเบลอนะคะ นัวขึ้น เพิ่มความก่ำความชายด้วยสี Voltage ตัวนี้นะคะ ลงบริเวณด้านในลืมถ่ายมาแต่ว่าตบ gloss บริเวณกึ่งกลางขอบปากบนและล่างด้วยนะ เติมไฝเสน่ห์นิดนึงก็เป็นอัน finish look นี้แล้วจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ itst นี่ตองเอง